สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับ ก็มาเจอกันในบทที่ สองร้อยเก้าสิบสี่ ความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยงของเราก็ได้ เห็นเยาเยาบาดเจ็บมานะ แล้วก็เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ เอ ไอ เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ สองร้อยเก้าสิบสี่ ถูกปิดผนึก เยาเยาเยา โจหยวนกอดร่างของเยาเยาเอาไว้ รู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่กระจายออกมาจากร่างของนาง ผิวของนางนั้นเปลี่ยนเป็นสีขาวซีดในทันที เสียงของเขาเริ่มสั่นเครือ ดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก อาจารย์ช้างหยวน ร่างของช้างหยวนฉายแวบผ่านก่อนที่เสียงของเขาจะเงียบลงร่างของเยาเยาลอยขึ้นไปในอากาศอย่างช้าๆ ผิวที่ขาวเนียนของนางเต็มไปด้วยรอยแตกร้าว รอยแตกเหล่านี้ปกคลุมร่างของนางทำให้เยาเยาดูเหมือนตุ๊กตาที่แตกหัก เป็นภาพที่ทำให้ใครก็ตามต้องรู้สึกเจ็บปวดลึกๆในใจ ชางหยวนถอนหายใจด้วยสีหน้าเคร่งขรึมและกล่าวว่า ในที่สุด มันก็จบลงเช่นนี้อยู่ดี โจหยวนรีบถาม เกิดอะไรขึ้นกับนางเหรอ ชางหยวนขมวดคิ้วขณะที่เขาอธิบาย นางได้คลายผนึกออกปลดปล่อยพลังจำนวนมหาศาลที่ร่างกายของนางไม่สามารถทานทนได้ ตอนนี้ร่างกายของนางกำลังใกล้จะแตกสลายแล้ว พลังภายในตัวของนางได้ปิดจิตสำนึกของนางเอาไว้ ทำให้นางหลับไหลอย่างสนิทเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้ นี่เป็นปัญหาที่ใหญ่หลวงนัก หากเป็นคนอื่นคงมีหลายวิธีที่จะสร้างร่างกายขึ้นมาใหม่หากถูกทำลาย แต่หากเป็นเยาเยาสูญเสียร่างนี้ไป นางจะไม่มีโอกาสได้สร้างมันขึ้นมาใหม่อีกเลย นอกจากนี้ บาดแผลเยาเยายังรุนแรงเหลือเกิน แม้แต่การหลับไหลอย่างสนิทก็เพียงแค่ชะลอการทำลายร่างของนางอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เท่านั้น เมื่อร่างถึงขีดจำกัดแล้ว ร่างก็จะแตกสลายกลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอยู่ดี การแสดงออกของโจหยวนเปลี่ยนไปอย่างไม่ตั้งใจ เขาไม่คิดเลยว่าปัญหาจะร้ายแรงกับเยาเยาได้ขนาดนี้ ขวับ ลำแสงพุ่งผ่านร่างของเยาเยานั่นคือทุนทุนมันยังสามารถรับรู้ได้ถึงสภาพของเยาเยาได้เช่นเดียวกัน มันส่งเสียงเห่าอย่างเศร้าโศกตอบกลับ ไม่นานหลังจากนั้นก็หันไปมองโจหยวนและคายม้วนคัมภีร์ออกมา โจหยวนหยิบม้วนคัมภีร์ขึ้นมาตรวจสอบด้วยจิตวิญญาณของเขา ค้นพบว่าในนั้นมีวิธีต่างๆมากมายในการที่จะพัฒนาเงาสีเงิน ทำให้เขาต้องตกตะลึง เป็นไปได้ว่านี่อาจเป็นสิ่งที่เยาเยาทิ้งเอาไว้ โจหยวนกำม้วนคัมภีร์ไว้แน่น ขณะที่เขารู้สึกโทษตนเองผุดขึ้นมาในใจ เยาเยาได้ทำเพื่อเขามากเกินไป ในขณะที่เขาไม่สามารถปกป้องนางได้เลย ท้ายที่สุดแล้ว นางยังถูกบังคับให้ปลดผนึกของนางอีก เขารู้ว่าด้วยความแข็งแกร่งของเยาเยาการจะหลบหนีเป็นเรื่องง่ายมาก หากนางไม่สามารถต่อกรกับศัตรูได้ แต่เพราะการมีอยู่ของเขา เยาเยาจึงไม่มีความตั้งใจที่จะหลบหนีเพียงลำพัง ในขณะนั้นเองโจหยวนเกลียดความอ่อนแอของตนเองจริงๆ หากไม่ใช่เพราะขาดความแข็งแกร่งของเขา คงไม่มีเหตุผลใดที่เยาเยาจะต้องทำการใดๆเช่นนี้ เขาภาคภูมิใจในทักษะการฝึกฝนของตนเองมาโดยตลอดหลายปีที่ผ่านมา และรู้สึกพอใจในระดับหนึ่ง เมื่อสามารถเอาชนะอู่ห่วง และราชาอู่ได้สำเร็จ ในวันเดียวกันนั้น เขาก็ตระหนักได้ว่าเขาช่างเป็นคนน่าหัวเราะขนาดไหน ก่อนที่จะแข็งแกร่งอย่างแท้จริง เขาก็เป็นเพียงแค่มดที่ใครๆก็สามารถเหยียบย่ำได้ อาจารย์ช้างหยวนโปรดช่วยเยาเยาด้วย เสียงแหบพร่าของโจหยวนสั่นเครือ เขาเปรียบเสมือนคนที่จมน้ำที่พยายามดิ้นรนในสิ่งที่ต้องการ ช้างหยวนมองโจหยวน โจหยวนดูงุนงงและสับสนมาก แม้ว่านี่จะเป็นครั้งที่สองเท่านั้นที่ช้างหยวนได้พบกับโจหยวน แต่เขาก็เข้าใจลักษณะนิสัยของชายหนุ่มผู้นี้ดี แม้จะไม่สามารถค้นหาเส้นลมปราณทั้งแปดของเขาได้เมื่อหลายปีก่อน แต่ก็ไม่ได้ทำให้เขาอยู่ในสภาพเช่นนี้ จากนี้เราจะสามารถเห็นได้ว่าอาการบาดเจ็บของเยาเยาส่งผลกระทบทางด้านร้ายแรงต่อจิตใจโจหยวนมากแค่ไหน แม้แต่ชางหยวนเองก็พบว่าสถานการณ์ของเยาเยาก็เป็นปัญหาอย่างมาก ในโลกนี้มีหลายวิธีในการซ่อมแซมร่างกาย แต่ส่วนใหญ่ไม่มีประสิทธิภาพกับเยาเยานางนั้นพิเศษเกินไป และแน่นอนว่าไม่สามารถประเมินได้ด้วยวิธีปกติ อย่ากังวลไป ข้าจะทำทุกวิถีทาง เพื่อช่วยให้เยาเยาฟื้นตัว ช้างหยวนเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะโบกแขนเสื้อ โลงผลึกเปล่งแสงรัศมีเยือกเย็นปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา ร่างยาวๆลอยขึ้นไปในอากาศอย่างช้าๆ และหยุดลงอย่างนุ่มนวลในโลงผลึก ภายใต้การจ้องมองอันไร้จุดหมายของโจหยวน ทุนทุนกระโดดขึ้นไปบนโลง กรงเล็บอันแหลมคมของมันข่วนผนังโลงผนึกอย่างต่อเนื่อง เศษน้ำแข็งกระเด็นออกมา ขณะที่ทุนทุนส่งเสียงร้องอันวิตกกังวลและเศร้าโศก ช้างหยวนถอนหายใจแต่ไม่ได้พยายามหยุดมัน ทุนทุนและเยาเยาอาศัยอยู่ด้วยกันมาหลายปี สายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น ดังนั้น ฉากนี้จะเป็นเรื่องยากมากที่ทุนทุนจะยอมรับได้ ช้างหยวนปล่อยให้ทุนทุนระบายอารมณ์ ความรู้สึกไปชั่วขณะ ขณะที่เขาเงยหน้าขึ้นมองไปยังขอบเขตค่ายกลสังหารที่อยู่ห่างไกล รอยแยกนั้นคงอยู่ และสามารถมองเห็นดวงตาสีทองขนาดยักษ์ที่เย็นเยือกอยู่ภายในนั้น เผ่าศักดิ์สิทธิ์รับรู้ถึงการมีอยู่ของเขาได้อย่างชัดเจน โจหยวน ข้าจะออกจากสวรรค์ชางซวนพร้อมกับเยาเยา ไม่เช่นนั้นแล้ว เผ่าศักดิ์สิทธิ์จะต้องพยายามทุกวิถีทาง เพื่อลงสู่สวรรค์แห่งนี้ ช้างหยวนมองโจหยวนอย่างเงียบงันสักครู่ก่อนจะพูดต่อ การอยู่ที่นี่จะเป็นอันตรายมากสำหรับเจ้า ดังนั้นมากับข้า นอกจากนี้ข้าอาจต้องการความช่วยเหลือจากเจ้าเพื่อเยาเยาโจหยวนพยักหน้าโดยทันที เขาไม่ได้กังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของตนเอง หากมันสามารถช่วยเยาเยาให้ฟื้นตัวได้ เขาจะไม่ปฏิเสธคำขอใดๆ โจหยวนสูดหายใจเข้าลึก ระงับความเศร้าโศกในใจขณะที่ยิ้มกล่าว อาจารย์ชางหยวน ข้าขอไปจัดการเรื่องของข้าสักครู่ อาจารย์ชางหยวนพยักหน้า โจหยวนหันกลับมาและเดินไปหาผู้นำนิกายชิงหยางและคนอื่นๆ การแสดงออกอันซับซ้อนปรากฏขึ้นในสายตาของผู้นำนิกายชิงหยาง ปรมาจารย์แห่งยอดเขาหงหยา และปรมาจารย์เล่ยจุน ท้ายที่สุดแล้วโจหยวนก็ได้มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง ในการต่อสู้สะเทือนโลกในปัจจุบัน ดูเหมือนว่าผู้โสชางซวนใช้ร่างของเขา เยาเยาและผู้โสลึกลับในชุดดำก็มีความสัมพันธ์พิเศษกับโจหยวนอีกด้วย ทั้งๆที่โจหยวนนั้นเป็นเพียงผู้ที่มีพลังสภาวะขุมพลังจิต โดยปกติแล้วผู้ที่มีพละกำลังแค่นี้ไม่มีตำแหน่งในสมรภูมิสวรรค์ที่น่าตกตะลึงของสวรรค์ชางซวน และถึงกระนั้นโจหยวนก็ยังได้มีส่วนร่วมและยังมีบทบาทที่ไม่อาจมองข้ามได้ ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงไม่สามารถมองเขาเป็นศิษย์ธรรมดาคนนี้ได้อีกต่อไป โจหยวน ถ้าไม่มีเจ้า การต่อสู้ในวันนี้คงเป็นหายนะสำหรับนิกายชางซวนของเรา ผู้นำนิกายชิงหยางถอนหายใจอย่างหนัก ท่านให้เกียรติข้าเกินไปแล้ว โจหยวนยิ้มอย่างขมขื่น ท่านผู้นำนิกาย ข้าจะออกจากสวรรค์ชางซวนไปสักพัก ข้าหวังว่านิกายชางซวนจะดูแลท่านพ่อและท่านแม่ของข้าได้ เขาทำลายแผนการของเซินหยวนจนเกิดความแค้นเคืองที่ไม่อาจลบได้ระหว่างตัวเขากับนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ สิ่งเดียวที่เขาเป็นกังวลก็คือ นิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์จะแก้แค้นโดยไปที่พ่อแม่ของเขา จักรวรรดิต้าโจเป็นเพียงส่วนเล็กๆเท่านั้น เมื่อเทียบกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่อลังการอย่างนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ ผู้นำนิกายชิงหยางตอบอย่างเคร่งขรึมว่า ไม่ต้องกังวล เจ้ายังเป็นศิษย์ของนิกายชางซวนอยู่ ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้ากระจายเศษชิ้นส่วนของตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนไปเซิ่งหยวนก็คงได้รับมันไปแล้ว เจ้าได้ช่วยเหลือนิกายชางซวนอย่างใหญ่หลวง หลังจากที่เจ้าจากไป ข้าจะส่งยอดฝีมือไปปกป้องจักรวรรดิต้าโจ และหากเกิดสถานการณ์อะไรขึ้น ข้าก็จะลงมือด้วยตัวข้าเอง ตราบใดที่นิกายชางซวนยังคงอยู่ จะไม่มีใครสามารถทำร้ายพ่อและแม่ของเจ้าได้ท่าทีโจหยวนผ่อนคลายลง ผู้นำนิกายชิงหยางได้ให้สัญญาที่จริงจังกับเขา เมื่อผู้นำนิกายชิงหยางทำการปกป้องด้วยตนเอง ใครก็ตามจะต้องคิดให้ดีก่อน ก่อนที่จะทำอะไรพ่อและแม่ของเขา สำหรับนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ แม้ว่าเซิงหยวนจะเกลียดโจหยวนมากแค่ไหนในขณะนี้ แต่ในตอนนี้เขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสไปแล้ว และน่าจะมุ่งเน้นไปที่การค้นหาชิ้นส่วนตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวน ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า พายุโลหิตจะกลืนกินสวรรค์ชางซวนอีกครั้ง แน่นอน เนื่องจากเศษตราประทับศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ แม้แต่นิกายทั้งหกก็จะถูกดึงเข้าไป ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งมันได้ แต่ความโกลาหลนี้เองจะทำให้นิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์มีความยากลำบากมาก ในการมุ่งเน้นในการจัดการกับนิกายชางซวน ตราบใดที่นิกายชางซวนยังมั่นคง ก็ไม่มีใครกล้าแตะต้องพ่อและแม่ของเขา น้ำแข็งที่เย็นเยือกไม่มีที่สิ้นสุดก่อตัวขึ้นในดวงตาโจหยวน ขณะที่เขามองไปในทิศทางที่เซิงหยวนหลบหนีไป เซิ่งหยวนและเผ่าศักดิ์สิทธิ์คือผู้ร้ายที่อยู่เบื้องหลังการบาดเจ็บของเยาเยาแม้ว่าตอนนี้เขาจะไม่มีคุณสมบัติที่จะชำระหนี้เหล่านั้นแต่เมื่อเขามีพละกำลังที่เพียงพอในอนาคตเขาจะกลับมาชำระหนี้ทั้งหมดอย่างแน่นอนโจหยวนโค้งคำนับอย่างลึกซึ้งต่อผู้นำนิกายชิงหยาง ขอบคุณท่านผู้นำนิกายเมื่อเสียงของเขาดังขึ้นเขาหันไปทางผู้เฒ่าเสวียนและโค้งคำนับอย่างเคร่งขรึมจากนั้นเขาก็หันหลังกลับโดยไม่ลังเลและกลับไปอยู่ข้างช้างหยวนยอดฝีมือต่างๆที่อยู่ณที่นั้นก็มุ่งความสนใจไปที่เรื่องเหล่านี้ชางหยวนไม่ได้สนใจสายตาเหล่านั้นขณะโบกแขนเสื้อพื้นที่เบื้องหน้าของเขาค่อยๆเปิดออกสร้างมิติอันมืดมิดที่นำไปสู่ที่ใดที่หนึ่ง ไปกันเถอะชางหยวนยกโลงผลึกขึ้นและก้าวเข้าสู่ทางเดินมิติโจหยวนเดินตามไปเขาหันกลับมามองสวรรค์ชางซวนเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะหันกลับอย่างรวดเร็วเข้าไปในทางเดินมิตินั้นช่องทางเดินมิติหมุนวนขณะที่กลืนกินร่างของพวกเขาขณะที่พวกเขาเฝ้าดูชางหยวนจากไปยอดฝีมือหลายคนก็อดถอนหายใจด้วยความโล่งอกไม่ได้ชางหยวนนั้นทรงพลังเกินไปคล้ายกับมังกรยักษ์หากเขาเลือกที่จะอยู่ต่อทิวทัศน์ทั้งหมดของสวรรค์ชางซวนก็จะเปลี่ยนไป ชิงหยางจ้องมองไปยังจุดที่โจหยวนได้หายตัวไปเวลาผ่านไปนานเขาพูดอย่างช้าๆว่า ข้ารู้สึกได้ว่าพวกเราจะไม่มีใครดูถูกเขาได้อีกเมื่อเขากลับมาที่สวรรค์ชางซวนอีกครั้ง ข้าอยากรู้จริงๆเขาจะสามารถเติบโตได้แค่ไหนเมื่อเขากลับมาหลังจากพูดจบเขาก็หันสายตาไปยังดินแดนที่ถูกทำลายล้างจากการต่อสู้เขาถอนหายใจยาวการต่อสู้อันน่าตื่นตะลึงที่ตัดสินอนาคตของสวรรค์ชางซวนได้สิ้นสุดลงแล้วในที่สุดแต่ผู้นำนิกายชิงหยางรู้ว่ามันยังไม่จบเนื่องจากเศษตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนที่กระจัดกระจายไปอาจต้อนรับช่วงเวลาแห่งความโกลาหลที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนอีกครั้งนี่ไม่ใช่ข่าวร้ายสำหรับนิกายชางซวนและนิกายอื่นๆอย่างน้อยที่สุดความทะเยอทะยานของเซิ่งหยวนก็ได้ถูกหยุดลงชั่วคราวก่อนหน้านี้ไม่มีใครจินตนาการได้ว่าการต่อสู้อันโกลาหลยิ่งใหญ่จะเริ่มต้นและสิ้นสุดลงในมือของผู้ที่มีพลังสภาวะขุมพลังจิตรุ่นเยาว์เท่านั้น และข่าวการต่อสู้ในวันนี้ถ้าแพร่กระจายออกไปชื่อเสียงของโจหยวนก็จะกลายเป็นที่รู้จักของทุกคนในสวรรค์ชางซวน ฟึบณขณะนี้อยู่ในพื้นที่ที่แปลกประหลาดท้องฟ้ามืดมิดไม่มีดวงอาทิตย์หรือดวงดาวใดๆต้นไม้โบราณตั้งตระหง่านราวกับเสาค้ำยันท้องฟ้าเหนือดินแดนรกร้างผลไม้มากมายเติบโตบนต้นไม้โบราณเหล่านี้แต่ละผลส่งประกายแวววาวอันน่าตื่นตาแสงสว่างส่องไปทั่วรัศมีร้อยลี้ในโลกแห่งนี้ต้นไม้แห่งแสงอันเป็นเอกลักษณ์ได้เข้ามาแทนที่ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เติมเต็มพลังชีวิตอันเป็นเอกลักษณ์ณบนยอดเขาแห่งหนึ่งโจหยวนนั่งอยู่บนก้อนหินโดยหลับตาแน่นเห็นได้ชัดว่าเขาจมอยู่ในสภาพการฝึกพลังอยู่ที่อยู่โดยรอบไหลเข้ามาหาเขาและสุดท้ายไหลเข้าสู่ร่างของเขาทุกครั้งที่หายใจ ในการฝึกนี้กินเวลานานหนึ่งวัน ในช่วงเวลาหนึ่ง พลังหยวนที่อยู่โดยรอบโจหยวนก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน รัศมีแสงปรากฏขึ้นที่ด้านหลังก่อตัวเป็นรัศมีแห่งสภาวะขุมพลังจิต ไม่นานหลังจากรัศมีสภาวะขุมพลังจิตแรกก่อตัวขึ้น จุดแสงจำนวนนับไม่ถ้วนก็รวมตัวกันอยู่ข้างๆ รัศมีนั้นก่อตัวขึ้นพร้อมกันเป็นเวลาสิบลมหายใจ ก่อนจะรวมเข้าด้วยกันกับรัศมีสภาวะขุมพลังจิต กลายเป็นสภาวะขุมพลังจิตที่สอง นั่นก็คือรัศมีสภาวะขุมพลังจิตสองภพ นั่นหมายความว่าโจหยวนได้ก้าวเข้าสู่ขั้นสภาวะขุมพลังจิตขั้นกลางแล้ว เมื่อเกิดเหตุการณ์ทั้งสองขึ้น ดวงตาที่ปิดสนิทของโจหยวนก็เบิกกว้าง สีหน้าของเขาค่อยๆสงบนิ่ง ขณะที่เขาเหลือบมองไปยังรัศมีที่อยู่ด้านหลัง เขาไม่ได้ประหลาดใจมากนัก เพราะมันเป็นไปตามที่เขาคาดการเอาไว้ เป็นเวลาหนึ่งเดือนที่เขาได้มาถึงดินแดนแห่งนี้พร้อมกับอาจารย์ชางหยวน ในช่วงเวลานี้โจหยวนได้ทุ่มเทการฝึกฝนอย่างเต็มที่ทุกครั้งที่มีเวลา เพราะนี่เป็นวิธีเดียวที่เขาจะระงับความเศร้าโศกที่เกิดจากสภาวะไร้สติของเยาเยาได้ ในช่วงเดือนที่ผ่านมา ความก้าวหน้าของเขาก็รวดเร็วผิดปกติ ก่อนหน้านี้โจหยวนสามารถขัดเกลาและเชื่อมโยงสองภพในที่กักเก็บพลังได้เท่านั้น และในช่วงเดือนที่ผ่านมาเขาก็ได้ขัดเกลาและเชื่อมโยงภพอีกสองแห่งเข้าด้วยกัน ด้วยเหตุนี้ภพทั้งสี่จึงเชื่อมโยงกันอย่างสมบูรณ์ ทำให้เขาสามารถก้าวเข้าสู่ขั้นสภาวะขุมพลังจิตระดับกลาง ความก้าวหน้าในการฝึกฝนดังกล่าวทำให้แม้แต่กระทั่งโจหยวนเองก็ยังประหลาดใจ แต่เขาตระหนักได้อย่างรวดเร็วว่าส่วนใหญ่นั้นเป็นเพราะพลังที่ปรมาจารย์ชางซวนได้ทิ้งเอาไว้ในร่างของเขาแม้ว่าพลังส่วนใหญ่ของปรมาจารย์ชางซวนจะค่อยๆสลายไปตามกาลเวลา มีเพียงเศษส่วนเล็กๆเท่านั้นที่ถูกดูดซับเข้าไปในร่าง จำนวนเล็กน้อยเช่นนี้อาจดูไม่มีนัยสำคัญสำหรับผู้ที่ดำรงอยู่อย่างปรมาจารย์ชางซวน แต่กลับมันมีพลังมหาศาลสำหรับผู้ฝึกในระดับสภาวะขุมพลังจิตอย่างโจหยวน นี่คือเหตุผลที่โจหยวนสามารถบรรลุความก้าวหน้าดังกล่าว และก้าวเข้าสู่ขั้นสภาวะขุมพลังจิตขั้นกลางได้ภายในเวลาเพียงเดือนเดียว อย่างไรก็ตามความเร็วในการฝึกของเขาก็กลับมาเป็นปกติเมื่อพลังทั้งหมดของปรมาจารย์ชางซวนนั้นจางหายไป ไม่นานหลังจากนั้น รัศมีสภาวะขุมพลังจิตทั้งสองก็สลายไป การฝึกฝนของเขาสิ้นสุดลง โจหยวนยังคงนั่งอยู่บนก้อนหินขณะสังเกตต้นไม้พระอาทิตย์ขนาดยักษ์ที่มีจำนวนมากอย่างเงียบๆอัง มีบางอย่างเข้ามาข้างกายเขา โจหยวนหันไปมองพบว่าเป็นทุนทุน ทุนทุนเอนตัวไปนอนแนบกับต้นขาร่างของมันกระฉับกระเฉงเหมือนในอดีตนั้นได้หายไป ถูกแทนที่ด้วยรูปลักษณ์ที่อ่อนแอและเฉื่อยชา ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความเศร้าโศก สภาวะหมดสติของเยาเยาชัดเจนว่าเป็นการกระทบกระเทือนจิตใจทุนทุนที่เหมือนดังมนุษย์เช่นเดียวกัน โจหยวนเอื้อมมือไปลูบขนอันนุ่มนวลของทุนทุนอย่างอ่อนโยนพร้อมกับปลอบใจ อย่ากังวลไปเลย จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเยาเยา ลิ้นร้อนของทุนทุนโผล่ออกมาจากปากเลียมือของโจหยวน มันยังสามารถสัมผัสได้ถึงความเศร้าโศกในหัวใจของโจหยวนได้อีกด้วย มนุษย์และสัตว์ต่างนั่งเงียบอยู่บนยอดเขา เมื่อเทียบกับในก่อนหน้านี้ ภาพวาดที่เคยสวยงามรูปหนึ่ง รู้สึกเหมือนดังว่า มุมหนึ่งของภาพวาดที่สมบูรณ์ได้ถูกฉีกขาด โจหยวนนั่งเงียบอยู่นาน เมื่อผลไม้ที่ส่องแสงจ้าค่อยๆหลีลง กลายเป็นแสงดาวอันเยือกเย็น เขาจึงลุกขึ้น และเดินลงไปยังหุบเขาเบื้องล่างพร้อมกับทุนทุนในอ้อมแขน ลำธารเล็กๆไหลผ่านหุบเขา บ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่ริมลำธารทำให้เกิดภาพอันเงียบสงบ ชางหยวนกำลังนั่งอยู่ใกล้กองไฟ ขณะที่กำลังลุกไหม้อยู่หน้าบ้าน เขาโบกมือเรียกโจหยวนเมื่อเห็น โจหยวนคำนับเข้าหาชางหยวน อาจารย์ชางหยวน เจ้าได้เข้าสู่ขั้นสภาวะขุมพลังจิตขั้นกลางแล้วนี่นะ ชางหยวนมองดูแล้วยิ้ม ที่สภาวะขุมพลังจิตที่เจ้าสร้างขึ้นนั้นน่าสนใจ ข้าเชื่อว่ามันเป็นระดับสูงสุด แม้จะอยู่ในสภาวะขุมพลังจิตทั้งเก้าภพก็ตาม เพียงแค่เหลือบมองเพียงครั้งเดียว ก็เพียงพอที่ชางหยวนจะมองเห็นสภาวะขุมพลังจิตอันพิเศษในร่างของโจหยวนได้ ชางหยวนเงียบไปชั่วขณะก่อนที่จะถาม เจ้ากำลังฝึกคัมภีร์มังกรบรรพบุรุษอยู่ใช่หรือไม่ โจหยวนพยักหน้าโดยท่าทางอึดอัดเล็กน้อย ชางหยวนทิ้งวิธีฝึกพลังหยวนระดับเจ็ดไว้ให้เขาเมื่อหลายปีก่อน แต่สุดท้ายแล้วเขากลับเลือกที่จะฝึกฝนคัมภีร์มังกรบรรพบุรุษแทน ชางหยวนขมวดคิ้ว นางก็ช่างประมาทซะจริง นางไม่ได้บอกเจ้าหรือว่าการฝึกฝนคัมภีร์มังกรบรรพบุรุษนั้นยากมากแค่ไหน โจหยวนยิ้มและพยักหน้า มันเป็นการตัดสินใจที่เขาไม่เสียใจจนกระทั่งในวันนี้ และกลับรู้สึกดีใจมากที่ได้ทำอย่างนั้น ชางหยวนได้ทิ้งวิธีฝึกพลังหยวนระดับเจ็ดที่เรียกได้ว่าคัมภีร์หยวนสวรรค์ไว้ให้เขา แต่ในขณะนี้นั้นเขาเพียงแค่ต้องการรวบรวมส่วนผสมที่จำเป็น เพื่อพัฒนาคัมภีร์มังกรบรรพบุรุษครั้งที่สองให้สำเร็จ โดยยกระดับเป็นมังกรสวรรค์พิชิตโลกระดับเจ็ดซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยว่าสิ่งนี้จะแข็งแกร่งกว่าคัมภีร์หยวนสวรรค์มากขนาดไหน ในอนาคตศักยภาพของคัมภีร์มังกรบรรพบุรุษจะเหนือกว่าคัมภีร์หยวนสวรรค์มากเช่นเดียวกัน ช่างหยวนพยักหน้าและไม่ได้พูดอะไรต่อ เขาบอกได้ว่าโจหยวนเป็นคนมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ง่ายๆ อาจารย์ช้างหยวน โจหยวนเหลือบมองไปทางบ้าน เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อ เรื่องของเยาเยามีความคืบหน้าบ้างหรือเปล่า นี่เป็นคำถามที่เขากังวลมากที่สุด ชางหยวนถอนหายใจยาว ก่อนจะพยักหน้า ในช่วงเดือนที่ผ่านมา ข้าได้พลิกดูบทความเก่าๆมากมาย สามารถค้นพบวิธีที่สามารถซ่อมแซมร่างกายของนางได้ โจหยวนรู้สึกดีใจและทุนทุนก็เห่าด้วยความตื่นเต้นในอ้อมแขน แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย และข้าต้องการความช่วยเหลือจากเจ้า ช่างหยวนกล่าว โจหยวนประกาศอย่างเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ข้าจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยเยาเยาให้ตื่นขึ้นมา ช่างหยวนเหลือบมองเขาอย่างมีความหมายและกล่าว เจ้าและเยาเยา ข้ามอบหมายให้เจ้าช่วยดูแลนางให้ข้าในตอนนั้นเท่านั้นท่าทีโจหยวนเปลี่ยนไปอย่างอึดอัดเห็นได้ชัดว่าชางหยวนได้ค้นพบแล้วว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเยาเยาไม่ได้เป็นเพียงแค่ความสัมพันธ์แบบเพื่อนธรรมดาแต่เป็นความสัมพันธ์แบบชายหญิงชางหยวนพูดช้าๆในเรื่องนี้ไม่ได้เป็นไปตามที่ข้าคาดหวังจริงๆข้าเชื่อแต่แรกว่านางคงไม่มีวันมีความรู้สึกกับใครอีกแต่ดูเหมือนว่าเจ้าจะเป็นเด็กแสบที่น่าทึ่งชางหยวนแสดงสิ่งที่ดูเหมือนเป็นรอยยิ้มโจหยวนทำได้เพียงยิ้มเช่นเดียวกันไม่กล้าพูดอะไรท้ายที่สุดแล้วชางหยวนก็เป็นดังญาติผู้ใหญ่ของเยาเยาและเขาตั้งใจเพียงจะฝากฝังนางไว้ในความดูแลของเขาเท่านั้นใครจะไปคาดคิดว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาจะพัฒนาไปในลักษณะนี้ดังนั้นโจหยวนก็จึงรู้สึกผิดมาก อาจารย์ชางหยวนมาคุยเรื่องถึงวิธีที่ท่านพบกันก่อนดีกว่าโจหยวนพยายามเปลี่ยนหัวข้ออย่างรู้สึกผิดชางหยวนหัวเราะเบาๆและไม่ได้กดดันโจหยวนอีกต่อไปไม่นานสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมขณะที่เขามองดูโจหยวนและพูดช้าๆว่า เจ้ารู้จักสวรรค์ของหุนหยวนใช่หรือไม่ เจ้ารู้จักสวรรค์หุนหยวนใช่หรือไม่ สวรรค์หุนหยวนเหรอโจหยวนตกตะลึงกับคำพูดเหล่านี้เขาพยักหน้าในทันที ข้าได้ยินมาว่าสวรรค์หุนหยวนเป็นดินแดนที่มีผู้คนมากที่สุดและแข็งแกร่งที่สุดในโลกเทียนหยวนหากไม่รวมเผ่าศักดิ์สิทธิ์เยาเยาเคยบอกไว้ว่าโลกเทียนหยวนประกอบด้วยสวรรค์ทั้งเก้าเผ่าศักดิ์สิทธิ์ครอบครองสวรรค์สี่แห่งในขณะที่สิ่งมีชีวิตอื่นๆจำนวนมากถูกแยกออกเป็นสวรรค์ทั้งห้าที่เหลือสวรรค์หุนหยวนเป็นเหมือนเสาหลักของสวรรค์ทั้งห้าแห่งนี้ เป็นเพราะการมีอยู่ของสวรรค์หุนหยวนนี่เองสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนในโลกเทียนหยวนจึงไม่ได้ตกเป็นทาสของเผ่าศักดิ์สิทธิ์สวรรค์หุนหยวนถือเป็นฐานที่มั่นคงต่อการต่อต้านเผ่าศักดิ์สิทธิ์ เจ้ารู้หรือไม่ว่าสวรรค์หุนหยวนนั้นทรงพลังมากขนาดไหนช่างหยวนถามด้วยรอยยิ้มโจหยวนส่ายหัวในทันทีเขาไม่รู้มากนะเกี่ยวกับสวรรค์หุนหยวนแต่เขารู้ว่าซูโยเว่ยและอูเย่าอยู่ที่นั่นสำหรับความแข็งแกร่งของสวรรค์หุนหยวนนั้นไม่ใช่สิ่งที่ผู้ฝึกฝนขั้นสภาวะขุมพลังจิตอย่างเขาจะรู้ได้มือของชางหยวนเอื้อมไปที่กองไฟเขาปิ้งเนื้ออย่างไม่ใส่ใจขณะที่เขายิ้มจางๆสวรรค์หุนหยวนนั้นกว้างใหญ่ไพศาลเหนือกว่าสวรรค์ชางซวนมากมายนัก สวรรค์หุนหยวนแบ่งออกเป็นเก้าอาณาจักรทุกอาณาจักรจะได้รับการดูแลโดยผู้ปกครองอาณาจักรนั้นๆและผู้ปกครองอาณาจักรเหล่านั้นล้วนเป็นคนที่อยู่ในระดับสภาวะผู้ศักดิ์สิทธิ์ประโยคไม่กี่ประโยคนี้ทำให้โจหยวนอ้าปากค้างความประหลาดใจปรากฏชัดบนใบหน้าของเขาขณะที่เขาพูดติดขัด นั่นนั่นนั่นมันไม่ใช่เก้าเก้าสภาวะผู้ศักดิ์สิทธิ์เลยเหรอโจหยวนไม่ทราบว่าระดับผู้ศักดิ์สิทธิ์นั้นมีพลังมากเพียงใดแต่เขาเข้าใจว่าแม้แต่เซิ่งหยวนก็ยังอยู่ในระดับสภาวะกึ่งผู้ศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นในระดับสภาวะกึ่งผู้ศักดิ์สิทธิ์นั้นถือได้ว่าเป็นการดำรงอยู่อันไร้เทียมทานในสวรรค์ชางส่วนแล้วหากไม่ใช่เพราะการปรากฏตัวของชางหยวนในตอนท้ายก็คงไม่มีใครสามารถหยุดเซิ่งหยวนได้แต่ในขณะนี้ชางหยวนกำลังบอกเขาว่ามีระดับสภาวะผู้ศักดิ์สิทธิ์เก้าคนในสวรรค์หุนหยวน หากระดับสภาวะผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งเก้าคนใดคนหนึ่งได้มาที่สวรรค์ชางซวน ก็เพียงพอที่จะปราบนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์นิกายชางซวนและนิกายยักษ์ใหญ่อื่นๆระดับสภาวะผู้ศักดิ์สิทธิ์สามารถกวาดล้างการต่อต้านใดๆได้อย่างง่ายดายและก็กลายเป็นผู้นำสวรรค์ได้เลยไม่น่าแปลกใจเลยที่สวรรค์หุนหยวนจะเป็นแนวหน้าในการต่อต้านเผ่าศักดิ์สิทธิ์พลังดังกล่าวช่างน่ากลัวอย่างยิ่งชางหยวนยิ้มและพยักหน้าขณะที่เขามองดูความตกใจบนใบหน้าของโจหยวน ผู้ปกครองอาณาจักรทั้งเก้าเป็นผู้ปกครองสูงสุดของสวรรค์หุนหยวนปกครองดินแดนและราษฎรนับไม่ถ้วน ในจำนวนอาณาจักรทั้งเก้านี้มีอาณาจักรหนึ่งที่รู้จักกันในชื่ออาณาจักรเทียนหยวนซึ่งข้าก็เป็นคนสร้างมันขึ้นมาเองโจหยวนตกตะลึงอีกครั้งขณะที่เขาจ้องมองชางหยวนที่ดูเฉยเมยไม่มีความภาคภูมิใจหรือแสดงท่าทีใดๆบนใบหน้าของชางหยวนเลยราวกับว่าชางหยวนกำลังบอกข้อเท็จจริงที่แสนธรรมดาที่สุดเท่านั้นแต่โจหยวนไม่ใช่คนโง่เขาสัมผัสได้ว่าคำพูดธรรมดาธรรมดาเหล่านี้หมายถึงอะไรนั่นคือพลังอำนาจและพลังที่สูงที่สุดในสวรรค์หุนหยวนตามการประมาณของโจหยวนแม้แต่ตำแหน่งผู้นำสวรรค์ของปรมาจารย์ชางสวนก็ไม่อาจเทียบได้กับสถานะของชางหยวนเขาไม่เคยจินตนาการมาก่อนเลยว่าอาจารย์ของเขาจะเป็นหนึ่งในเก้าผู้ปกครองสูงสุดแห่งสวรรค์หุนหยวนนี้เวลาผ่านไปนานพอสมควรก่อนที่โจหยวนจะกลับคืนสู่สติในที่สุดใบหน้าของเขามีสีหน้าประหลาดใจ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการปลุกให้เยาเยาตื่นเหรอ แม้ว่าเขาจะตกตะลึงกับตัวตนของชางหยวนแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับโจหยวนในตอนนี้ก็คือถ้าการทำให้เยาเยานั้นฟื้นคืนชางหยวนหัวเราะเบาๆและกล่าวว่า เยาเยาแตกต่างจากผู้อื่นดังนั้นนางจึงต้องการสิ่งที่แตกต่างเพื่อฟื้นฟูร่างกายของนางโจหยวนรีบถามนั่นคืออะไรเหรอดวงตาชางหยวนหลีลงแววตาเคร่งขรึมปรากฏภายในดวงตาเขาตอบช้าๆโคมไฟมังกรบรรพบุรุษและเนื้อมังกรบรรพบุรุษโจหยวนตกตะลึงเขาพูดซ้ำโคมไฟมังกรบรรพบุรุษและเนื้อมังกรบรรพบุรุษเหรอช่างหยวนกล่าวช้าๆในตอนแรกสิ่งมีชีวิตที่เกิดก่อนสรรพสิ่งได้ถือกำเนิดมานั้นรู้จักกันในชื่อของมังกรบรรพบุรุษต่อมาร่างกายของมังกรบรรพบุรุษก็แปลเป็นสิ่งมีชีวิตทั้งหมดให้กำเนิดรูปแบบชีวิตมากมายในโลกเทียนหยวนนี้ ใบหน้าโจหยวนเปลี่ยนไปอย่างแข็งกร้าวและเขาถาม นั่นมันไม่ใช่ตำนานเหรอเขาเคยได้ยินเรื่องราวทำนองนี้มาหลายครั้งแล้วโดยมีเนื้อหาแตกต่างกันออกไปเขาไม่เคยคิดจริงจังในเรื่องเหล่านี้และคิดว่ามันเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าเท่านั้น แล้วถึงแม้ว่ามันจะมีอยู่จริงแต่มังกรบรรพบุรุษได้กลายร่างเป็นสิ่งมีชีวิตมากมายเมื่อนานมาแล้วเนื้อของมันจะเหลืออยู่ในโลกนี้ได้อย่างไรเขาไม่อาจเชื่อได้ว่าเนื้อของสิ่งมีชีวิตในตำนานเช่นนี้จะยังคงอยู่ในโลกสิ่งที่เหลือเชื่อยิ่งกว่านั้นก็คือเยาเยาต้องการสิ่งที่เป็นตำนานอย่างเนื้อมังกรบรรพบุรุษเพื่อฟื้นคืน ช่างหยวนพยักหน้า ถูกต้องแล้วการจะพบเนื้อมังกรบรรพบุรุษในยุคปัจจุบันก็เป็นเรื่องที่ยากมากแต่คำพูดของเขาก็เปลี่ยนในไม่ช้า แต่คำว่ายากมากไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้ โจหยวนถามต่อ แล้วโคมไฟมังกรบรรพบุรุษล่ะ โคมไฟมังกรบรรพบุรุษเป็นสิ่งชั้นยอดของสวรรค์หุนหยวน และตำนานเล่าว่าแสงของโคมไฟนี้มาจากไขกระดูกของมังกรบรรพบุรุษ อาณาจักรทั้งเก้าได้ผลัดกันครอบครองโคมไฟ และจะมาพบกันทุกๆร้อยปี เพื่อกำหนดเจ้าของคนต่อไป โจหยวนยิ้มอย่างขมขื่น พวกเราจะประสบความสำเร็จ เมื่อโคมไฟมังกรบรรพบุรุษไปอยู่ในมือของอาณาจักรเทียนหยวนงั้นเหรอ ช่างหยวนพยักหน้า โจหยวนถามด้วยความสงสัย ท่านอาจารย์ ท่านถือเป็นหนึ่งในเก้าผู้ปกครองที่ยิ่งใหญ่ การยืมก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับท่านในสวรรค์หุนหยวนนี่นะ ช่างหยวนส่ายหัว ถ้าข้าสามารถไปยังสวรรค์หุนหยวนได้ ทำไมข้าถึงต้องหลบหนีและซ่อนตัวจากเผ่าศักดิ์สิทธิ์ด้วยเล่า ในเมื่อเผ่าศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่กล้าที่จะก้าวเท้าเข้าไปในสวรรค์หุนหยวนด้วยซ้ำ โจหยวนเต็มไปด้วยคำถาม ท่านอาจารย์ ท่านไม่ใช่หนึ่งในเก้าผู้ปกครองสูงสุดเหรอ ทำไมท่านถึงไปที่สวรรค์หุนหยวนไม่ได้ล่ะ ช่างหยวนถอนหายใจขณะที่มองไปทางบ้านที่มีโลงผลึกเยาๆวางอยู่ หัวใจโจหยวนสั่นสะท้าน อ่า เป็นเพราะเยาๆเหรอ การมีอยู่ของเยาเยามีความสำคัญมากเกินไปสำหรับสิ่งมีชีวิตมากมายในโลกเทียนหยวน นางมีสิ่งพิเศษเกินไป ดังนั้นผู้ปกครองสูงสุดทั้งเก้าจึงไม่เคยตกลงกันว่าจะจัดการกับนางอย่างไร ข้าได้นำนางออกมาอย่างลับๆและซ่อนตัวอยู่เป็นเวลานานหลายปี ขณะที่ซ่อนตัวจากเผ่าศักดิ์สิทธิ์ ข้าก็ยังต้องซ่อนตัวจากผู้ปกครองสูงสุดคนอื่นๆอีกด้วย หากข้ากลับไปที่สวรรค์หุนหยวน พวกเขาจะค้นพบตัวตนของข้าในไม่ช้า เมื่อเป็นเช่นนั้น สิ่งต่างๆอาจไม่ดีสำหรับเยาเยา ช่างหยวนกล่าวด้วยสีหน้าหนักแน่น โจหยวนแอบเรียริมฝีปากอย่างลับๆ เห็นได้ชัดว่าเขาไม่คิดว่าช้างหยวนจะมีความเห็นไม่ลงรอยกับผู้ปกครองสูงสุดอีกแปดคนเช่นนี้ ในที่แฝงอยู่ไม่ใช่สิ่งที่เขาเข้าใจได้ เพราะฉะนั้นแล้ว ข้าจึงต้องการให้เจ้ามุ่งหน้าไปยังสวรรค์หุนหยวน เจ้าจะพบศิษย์อีกสองคนของข้าที่นั่น และพวกเขาจะช่วยเหลือเจ้าในการได้รับโคมมังกรบรรพบุรุษ ช่างหยวนกล่าว ดวงตาโจหยวนเปล่งประกาย ศิษย์พี่สองคนที่อาจารย์เคยพูดถึงในอดีต ศิษย์พี่สองคน ช่างหยวนตกตะลึงเล็กน้อย ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะและพูดว่า ศิษย์พี่ใหญ่ของเจ้าก็เป็นศิษย์พี่ใหญ่จริงๆ ส่วนอีกคน เจ้าน่าจะคาดไม่ถึง โจหยวนตกตะลึง เขาหมายความว่าอะไร เจ้าน่าจะคาดไม่ถึงงั้นเหรอ หลายปีผ่านไปแล้วนับตั้งแต่ที่ข้าออกจากสวรรค์หุนหยวน ข้าไม่สามารถพูดได้อย่างแน่ชัดว่าตอนนี้ อาณาจักรเทียนหยวนอยู่ในสถานะแบบใด อาณาจักรเทียนหยวนนั้นกว้างใหญ่ มีกลุ่มและผู้เชี่ยวชาญทรงพลังมากมายอยู่ภายในนั้น พวกเขาอาจเชื่อฟังในขณะที่ข้าอยู่ แต่ข้าไม่สามารถพูดได้ว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนับตั้งแต่ที่ข้าออกมา เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าจะต้องระมัดระวังตัวให้มากขึ้น เมื่อไปถึงอาณาจักรเทียนหยวน อีกประการหนึ่ง ยกเว้นศิษย์สองคนของข้าแล้ว เจ้าไม่สามารถเปิดเผยให้ใครทราบได้ว่า ว่าเจ้าเป็นศิษย์คนที่สามของข้า หากผู้ปกครองคนอื่นๆตรวจพบตัวตนของเจ้า พวกเขาอาจพยายามเปิดเผยสถานการณ์ปัจจุบันของข้าจากเจ้า ช่างหยวนกล่าวอย่างช้าๆสำหรับเนื้อมังกรบรรพบุรุษที่เข้าถึงได้ยากยิ่งกว่านั้น เจ้าจะต้องไปสืบหาด้วยตนเองในสวรรค์หุนหยวน โจหยวนคุ้นคิดถึงคำพูดของชางหยวนอย่างช้าๆ เขารู้ว่าการได้รับสิ่งของทั้งสองอย่างที่กล่าวมานั้น เป็นงานที่ยากอย่างแน่นอน ความยากลำบากในการปลุกเยาๆนั้นเกินกว่าความคาดหมายของเขาอย่างชัดเจน สิ่งนี้ทำให้โจหยวนหนักอึ้ง ในที่สุดเขาก็สูดหายใจเข้าลึกและพูดว่า ข้าเข้าใจแล้ว แล้วจะให้ข้าไปเมื่อไร ไม่จำเป็นต้องมีการพูดคุยใดๆเพิ่มเติมอีก เพราะเขารู้ว่าไม่ว่าจะเป็นการข้ามภูเขาหรือทะเลเพลิง เขาก็จะไม่ลังเลเลยหากสามารถช่วยเยาเยาให้ตื่นขึ้นมาได้ ช่างหยวนค่อนข้างพอใจกับความคิดของโจหยวน เขาเงยหน้าขึ้นจ้องมองไปในอากาศ คิ้วของเขาขมวดเข้าเล็กน้อย ยิ่งเร็วเท่าไรก็ยิ่งดี ข้ารู้สึกได้ว่าเผ่าศักดิ์สิทธิ์กำลังจ้องหาตำแหน่งของข้าอีกครั้งแล้ว ดวงตาโจหยวนกระพริบก่อนที่แววตาอันหนักแน่นจะปรากฏขึ้นภายในดวงตาของเขา ถ้างั้นข้าจะเดินทางวันพรุ่งนี้ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ สองร้อยเก้าสิบสี่ เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหกำลังสนุกเลยการผจญภัยครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นอีกแล้ว เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ